นักโบราณคดีค้นพบประติมากรรมรูปหล่อสำริดเป็นรูปสัตว์ในตำนานชนิดใหม่ที่ซากโบราณซานซิงตุย ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน รูปปั้นสัตว์ในตำนานที่พบมีลักษณะแตกต่างจากที่เคยพบก่อนหน้านี้
我们当时看到上面有一个立人，那么现在的话，在这个器物的正中间，今天发现呢，就是保留的还是比较典型的三星堆的这种
นักโบราณคดีบอกว่า ลักษณะของประติมากรรมที่พบ เป็นรูปปั้นคนตัวเล็ก ใบหน้าเหมือนรูปปั้นคนที่เคยขุดพบก่อนหน้านี้ อาจจะสวมหน้ากากมีดวงตาและจมูกที่ใหญ่
面部的样子，就可能是戴着面具，然后是
ยืนอยู่บนแท่นที่เป็นรูปสัตว์
凸目啊，然后这个鼻子比较宽大的这个样子。
โดยรูปปั้นสัตว์นี้มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยขุดพบตั้งแต่ปี
当然，在整个这个神兽这个形象，可以看到，就是说神兽是一个支座，然后上面可能有一个人的一个形象站着。
1986 ลักษณะคล้ายสุนัขแต่มีหูที่ยาวมากและปากที่กว้างมาก ซึ่งนักโบราณคดียังไม่เคยพบประติมากรรมลักษณะนี้มาก่อน ถือเป็นการค้นพบครั้งใหม่ในแหล่งโบราณคดีซานซิงตุย
所以这个动物的形象呢有点奇怪，就是一个狗的一个形象，但是长了一双非常长的耳朵和一个。
ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดีซานซิงตุยถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษที่
目前看到这件神兽是目前三星堆馆藏
1920 โดยชาวนา
最大的一件神兽，同时也是目前看到三星堆
ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในศตวรรษที่ 20 ต่อมาในปี
就是从1886 年以来最完整的，同时也是体型最大的一件青铜轿。
1986 นักโบราณคดีค้นพบโบราณวัตถุอันล้ำค่าหลายพันชิ้นที่หลุมหมายเลข 1 และ 2 ล่าสุดปี 2020 นักโบราณคดีขุดหลุมอีก 6 หลุม คือหลุมหมายเลข 3 ถึงหมายเลข 8 โดยค้นพบสิ่งของโบราณล้ำค่าที่แหล่งโบราณคดีนี้อย่างต่อเนื่อง